สวัสดีค่ะ น้องยินดีนอนหลับสบายเลยนั่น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 พอรู้ว่าเราคุยด้วยแล้วสดิ้งไง สวัสดีค่ะ น้องรับโชคนอนหลับสบายเลยค่ะ วันนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยรักกัน วันนี้เด็กๆเขานอนด้วยกันค่ะ อากาศเย็นดี นอนสบาย วันนี้หนูขอนอนบนที่นอนหน่อยนะคะ เอ้ยรักกันรักกัน น้องยินดี พี่ยินดี น้องรับโชค รักกันรักกันจูบุจูบุ อากาศเย็นเหรอลูก วันนี้อากาศเย็นฝนเอ้ยเอ้ยเอ้ยหนูรักพี่ยินดี หนูรักพี่ยินดีค่ะ เอ้ยรักกันรักกัน วันนี้อากาศเย็นดีค่ะ ฝนตกแต่เช้า เมื่อคืนฝนก็ตกนะคะ อากาศเย็นมากๆเลย หนูเข้ามานอนในห้องแม่จ๋า อากาศก็เย็นสบาย ที่นอนก็นุ่มๆอันน่ารักจูบูจีบีโจโบเจเบนะมาเรก็บาเรก็เลก็เมนะมอยกิโลโกโตมาเลโกเนโกลานาโกมาเนโกนาโกโก อีโมเลเกโมโลโก อีโมโกโตกะเลโกโดโกโลโกแม่เงโกแม่เงมโนแม่นแม่ <laughs> อีแม่ร้องเพลงอะไรเนี่ย อะน้องยินดี อะน้องรับโชค พี่ยินดีน้องรับโชค เนี่ยเขารู้จักชื่อเขา เขารู้จักชื่อเขา เขารักกัน ดูท่านอนของหนูน้อยไว้น่ารักกระตอกกระแตกมะน้องมะเนะ เอ้ยหนูรักพี่ยินดี รู้ว่าแม่คุยด้วยใช่ไหม อะหนูรักพี่ยินดีอะแม่ อะหนูรักพี่ยินดีอะแม่ พี่ยินดีจ๋า พี่ยินดีจ๋า พี่นะอะลือว่าแม่เรียกชื่อใช่ไหมพี่ยินดีจ๋า อะพี่ยินดีจ๋า อะยินดีคนเฉยอันน่ะอันน่ะอันน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนูรักพี่ยินดี เอางับงับ งับงับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วงับงับงับคอพี่ยินดีเฉลยนี่แน่ นี่แน่หนูรักพี่ยินดีค่ะน้องรับโชคเอาไว้ไอ้ เดี๋ยวอย่าให้พี่ได้ฟัดคืนนะนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวพี่ฟัดคืนนะ เดี๋ยวพี่ฟัดคืนนะไอ้เย้ยกวนดีนักกวนดีนัก ยินดีกัดซ้ายพี่ยินดีเตะขวา น้องรับโชคฟัดใหญ่เลยฟัดซ้ายฟัดขวาโอ้พี่ยินดีสู้ครับสู้พี่ยินดีสู้ น้องรับโชคกอดคอตีเข่า
นักขากินข้าวสิลูก เอ้าฟัดกันอีกแล้ว
กอดคอตีเข่า กอดคอตีเข่า น้องยินดีก็ งับคอพี่ <laughs> เรียกชื่อผิดผิดถูกถูก
ฟัดกันอีกแล้ว
พี่ยินดีถีบซ้ายถีบถีบน้องรับโชคงับเอาเอาเอา
ยินดีเหมือนยังไม่ตื่นเลย
จัดการเลยจัดการเลย
ดูตาดิ มันยังไม่ตื่นเลยแต่อยากเล่น
อย่าไอ้ย ก็น้องก็พี่นอนอยู่มันมางับคอเขาวะ
เหรอ
<laughs> พี่เขานอนอยู่เขานางก็ลุกมางับคอเขามาฟัดเขาก่อน เอาแล้วพี่ยินดีถีบซ้ายถีบหน้าถีบหน้าน้องรับโชคก็งับคอเล
แม่ไปล้างก่อนนะ
ยงับคอเลยพี่ยินดีก็ถีบหน้ามียองรับโชคงับคอ ไอ้ มันเขี้ยวนะแม่หนูมันเขี้ยวงับเลยงับเลย เฮ้ยไอ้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 ละมาเลยเฮ้ยไปเลยเฮ้ยไปเลยเฮ้ยไปเลยเฮ้ยเอา เอาฟัดไป ไอ้เชี่ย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 โอ้ my god โอ้ my god คิมิโกโนโกโลโกเตโกโนโลโกมาโนโกมาโลโกมาโนมาโนมานิงงมารังกวาลังกองไว้เอาตำดุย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  พี่ยินดีถีบ พี่ยินดีถีบ น้องรับโชคก็ฟัดพี่ยินดีพี่ยินดีก็ถีบน้องรับโชคก็ฟัดเอาฟัดซ้ายฟัดขวา เห็นไหมสู้กันใหญ่เลยครับน้องแข็งแรงแล้วเอาเลยพี่ยินดีถีบไว้ อย่านะโอ้ยก็มวยคู่เอกครับมวยคู่เอกพี่ยินดีถีบไว้ครับถีบยอยอยอไอ้เจ้า น้องก็สู้ใหญ่แล้วครับไอ้มวยปั้มครับมวยปั้มพี่ยินดีถีบหน้าไว้ถีบหน้าไว้อย่านะไอ้น้องอย่าอย่าไอ้น้อง อย่ายุ่งกับพี่นะไอ้น้อง น้องรับโชคก็ กุ๊บงับคอพี่ยินดีเตะซ้ายน้องรับโชคก็งับขวา น้องรับโชคก็งับเลยน้องรับโชคก็งับเลยอ้าวกระโดดงับเลยไอ้เอ้ยไอ้ พี่ยินดีก็ถีบยอยอยอโอ้ย เอางับเลยกระโดดโอ้ย ไอ้เช่เฮ้ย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 งับไอ้งับคองับคองับคอ เอาแล้วอยู่แล้วครับโอ้ยโอ้ยมวยปั้มครับมวยปั้มคู่นี้มันมากเลยครับโอ้ยโอ้ยพี่ยินดีลุกขึ้นแล้วครับพี่ยินดีลุกขึ้นแล้วน้องรับโชคก็ถีบหน้าเลยครับเอาถีบครับถีบอย่าอย่าอย่าทำหนูอย่าทำหนูอ้าวเบรกก่อนพักเบรกครับเบรก พักเบรกก่อนครับพักเบรก เป็นไงไอ้เชี่ยพี่ยินดีกระโดดใส่แล้วครับปั๊มเลยครับเอาพี่ยินดีของบอลแล้วครับเอาฟัดซ้ายฟัดขวาน้องรับโชคก็จ้ายายายอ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 อย่านะอย่านะอย่านะอ่ะถีบไปก่อนถีบไปก่อนอย่าอย่าอย่าไอ้ไอ้ ไอ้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  เอาแล้วเอาแล้วงับเลยครับเอาพี่ยินดีได้แล้วครับล็อกอยู่มัดไอ้น้องรับโชคเตะซ้ายยอยายายา ยาน้องยินดีบอกยายาพี่รับโชคงับเลยครับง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 ับ ไอ้ยาย งับเลยงับเลย
เหมือนยินดีเป็น
อย่านะอย่านะอย่าทำหนูนะอย่าทำหนูนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยต่อหน้าหน่อยนึงต่อหน้าหน่อยนึง
เหมือนยินดีเห้มือนยินดี
ไอ ต่อหน้าหน่อยนึง
เหมือนยินดีเป็นไก่เลยอะ
เอาแล้วเอาแล้วเอ้ยนอนดีกว่าไอเด็กดื้อมันไปแล้วฉันนอนดีกว่า ฉันนอนดีกว่าเด็กดื้อไปแล้ว เด็กดื้อมันไปแล้วฉันนอนดีกว่า แดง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  แดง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  แต่แต่แต่
เด็กดื้อมาแล้ว
แต่ไอ้เลยไอ้เจ้าโอ้โหโอ้โหฟัดกันใหญ่เลยครับฟัดกันใหญ่เลยครับเอ้ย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 เอาแล้วนัวเนียแล้วครับนัวเนียแล้วครับเอ้ยนัวเนียแล้วเอ้ย ฟัดไปฟัดไปเอ้ยยุยพี่ยินดีกดซ้าย น้องรับโชค จี้สู้ครับพี่ยินดีพี่ยินดีเป็นต่อไอ้กระโดดคูบกันแล้วครับเอาแล้วครับกำลังงัวเนียนัวเนียกันใหญ่แล้วครับ อย่านะอย่านะพี่ยินดีอย่านะอย่านะอย่าทำหนูนะ หนูสู้นะไอ้เช่ไอ้ ไอ้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ มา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 เล่นกันต่อพี่มามามาเล่นกับหนู หนูสู้นะหนูสู้นะ หนูสู้นะหนูสู้นะ
ยินดีมา
มาเล่นกับหนูต่อเลยค่ะ มามาพี่ยินดีมา มาพี่ยินดีมา อ่ะพี่ยินดีมา
ตอนนี้หนูต้องชนะ
เอาเจ้าเอาแล้วโอ้พี่ยินดีไม่สู้แล้วครับพี่ยินดีไม่สู้แล้วพี่ยินดีไม่สู้น้องรับโชคแล้วไอ้น้องรับโชคสู้ครับสู้ครับ สู้ครับ
สู้ครับสู้ครับ
ไอ้เจ้าเอาแล้วไอ้ไอ้ เฮ้ยไอ้มันเขี้ยวสู้ดีนักใช่ไหมกวนดีนักใช่ไหมเอ้ยจัดการเลยจัดการเลย จัดการเลยเอาเกงออกลูกเอาเกงออก ไอ้เจ้วางไอ้เจ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเขี้ยวมันเขี้ยว ไอ้ไอ้เย้ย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 เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พรร่าสวัสดีมีสุขชาแนลด้วยนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปเด็กๆเขาจะสนุกสนานและโตขนาดไหนสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ